สวัสดีครับ Infinity RC นะครับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะครับสำหรับรถแมคโครบังคับสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่ Huina รหัสเบอร์ หนึ่งห้าเก้าสี่ รุ่นใหม่นะครับ คลิปนี้ก็จะมาเปรียบเทียบนะครับ เป็นตัวอัปเกรดแขนแล้วกับตัวที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ ตัวที่ยังไม่ได้อัปเกรดก็จะเป็นรถสเปคเดิมๆจากโรงงานอยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าอัปเกรดแขนเพิ่มก็เพิ่ม หนึ่งพัน บาทก็จะเป็น แปดพันเก้าร้อย บาท รถ หนึ่งห้าเก้าสี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นสเปคใหม่ก็คือช่วงล่างเหล็กแท็กเหล็กล้อนำเหล็ก Final Drive หรือว่าล้อขับเหล็กนะครับ ส่วนระบบก็จะเป็นระบบ servo เหมือนรุ่นก่อนๆ ใช้ servo สองชุดนะครับ ชุด arm ชุดบุ้งกี่ แล้วก็ชุดยกบูม รถที่อัปเกรดแขนแล้วนะครับ ประสิทธิภาพการเล่นก็จะดีกว่า จะดีกว่ารถเดิมๆนะครับ ก็คือขดเข้าได้สุด ขดปลาย arm เข้าได้สุดนะครับ แบบนี้ ส่วนรถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆก็จะ ขดปลาย arm ได้แค่นิดเดียวนะครับ คือจังหวะนี้คือสุดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ สุดแล้ว รถที่อัปเกรดแขนแล้วนะครับ ก็จะยืดได้ ปกติเหมือนเดิม ยืดได้จนสุดนะครับ ส่วนขดแขนเข้าก็ได้สุดเหมือนกัน ทำให้ประสิทธิภาพการเล่นจะเพิ่มมากกว่าดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องกำลังนะครับ เหมือนกัน กำลังเท่าเดิมนะครับ การเล่นแบบรถอัพแขนแล้วก็จะทำให้รถดูสมจริงมากกว่านะครับ ดูการทำงานของรถอัปเกรดแล้วไม่อัปเกรดนะครับ การทำงานของรถอัปเกรดก็จะยืดสุด เข้าสุด ส่วนตัวที่ยังไม่ได้อัปเกรดก็จะมีพื้นที่การขดเข้าได้นิดเดียวนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสั่งซื้อได้นะครับ จะเป็นรถสเปคเดิม เจ็ดพันเก้าร้อย บาท หรือว่าจะเป็นรถสเปคอัปเกรดแขน แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก หรือว่า สแกนไลน์ คิว อาร์ Code นะครับ ที่ขึ้นที่หน้าจอของท่าน inbox กันเข้ามาได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ขอบคุณครับ